สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประโยชน์ Channel นะครับ บ่ได้ลงคลิปดนนะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายเดือนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าขี้คร้านนะครับ แบบค้นหาตัวตนยังบ่พ้อนะ คิดคอนเทนต์บ่ออกนะครับ ว่าจะนำเสนอคอนเทนต์อิหยังให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับ นี่ก็เลยเอาใหม่นะครับ ผมก็จะพยายามลงคลิปนะครับ YouTube นะครับ ทาง YouTube นะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับ ได้เบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งนะครับ ที่เฮาอยู่นานะครับ อยู่บ้านนะครับ อากาศมันแล้งมันร้อนนะครับ อากาศร้อน อากาศเข้าหน้าแล้งนะครับ น้ำประปาบ่มีนะครับ น้ำประปาบ่ออก น้ำประปามัน เอ่อ มันเบิดนะครับ ดูดขึ้นมาจากพื้น พื้นดินนะครับ มัน มันบ่พอ มันบ่มี มันแห้งนะครับ บ้านผมก็เลยบ่มีน้ำใช้มาเป็นสองอาทิตย์นะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็เลยมานาเนี่ยครับ แล้วก็มานาเฮาก็มีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ผมต่อไว้นะครับ ขุดไว้แล้วก็ติดตั้งไว้นะครับ สามารถที่จะใช้ได้ ก็เลยย้ายมาอยู่นานะครับ ย้ายมาซักผ้าอยู่นา อยู่บ้านบ่มีน้ำนะครับ ปีนี้แห้งแล้งหลายนะครับ สังเกตจากหลายๆหมู่บ้านนะครับ ในอำเภอศรีเชียงใหม่เนี่ย ทางบ้านบางโพน บ้านกุงใหญ่ บ้านดอนสะคำเฮานี่นะครับ มันน้ำขาดนะครับ เอ่อ น้ำแห้ง น้ำบาดาลแห้งนะครับ สาเหตุเนื่องมาจากมันแล้งนะครับ แล้วก็ทุกคน เอ่อ หลายครอบครัวนะครับ ส่วนมากนะครับจะเจาะน้ำบาดาลกันนะครับ แย่งสายน้ำใต้พื้นดินนะครับ ผมมองว่าจั่งซั้นนะครับ มันน่าจะแห้งนะครับ ก็เลยบ่มีน้ำใช้กันนะครับ ก็เลยมาใช้อยู่นา มาซักผ้าอยู่นา มาอาบน้ำอยู่นาครับทุกคน โอ้ แย่หลายนะครับ ก็ได้ขนเอาน้ำอยู่นานะครับ กลับไปใช้อยู่บ้านนะครับ กลับไปใช้ เฮ็ดไส้กรอก ล้างถ้วยล้างจานนะครับ อาบน้องอาบน้ำนะครับ อยู่บ้าน ขนใส่ถังนะครับ นี่ก็เป็นวันหยุดนะครับ เฮาก็มาอยู่นานะครับ มื้อนี้จะไปห้อม ล้อม อ้อมอุ ล้อมฮั้วนะครับ ล้อมฮั้วมันแล้วก็สามารถที่จะปลูกทุกสิ่งทุกอย่างได้ บ่ต้องกลัวว่างัวควายหรือว่าหยังเพิ่นจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะอ้อมฮั้วจั่งซี้ให้มันแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำบาดาลนะครับ โซลาร์เซลล์เราเวลามันมีแดด มันก็จะดูดน้ำมาให้นะครับ ซักผ้าอยู่นาครับนี่น้ำนะครับ จนได้มาซักอยู่นา ออกดีอยู่ครับ
ถ่ายหมูแล้วเนาะ ตัวเอาไปหลุม
เป็นไง
ถ่ายหมู
บ่งามบ่
เคยตัดตัวนี่ มันเขาไงเลย เลย
อ่ะซักเรียบร้อยแล้ว น้ำบ่มีจำเป็นต้องมาซักอยู่อยู่นานะครับ นี่ก็คือหัวไชไคร้นะครับ ตะไคร้นะครับ เอามาจากบ้านนะครับ ทับไว้ทิ้งไว้ โดยที่บ่ได้รดน้ำมันก็จะ มันก็จะแห้งไปเลยนะครับ ที่ได้นะครับก็เอามาปลูกที่ ที่นาเรานะครับ ปลูกตามคันนาหรือปลูกตาม ตามท้องนาเราเนี่ยนะครับ หาหาที่ปลูก ต้องเอามาแยกออกก่อน แยกแล้วก็แช่น้ำไว้สัก สองสามวัน ถึงจะปลูกติด ถ้าเอาไปปลูกเลยมันมันไม่ค่อยติดนะครับ ต้องให้เขาออกรากก่อน อย่างแรกต้องเอามาแยกก่อน แยกเป็นชิ้นๆชิ้นๆแล้วก็ แช่น้ำไว้สัก สามวัน ให้มันออกรากแล้วก็ค่อยไปปลูกได้ครับ หัวที่มันใหญ่ๆนะก็เอาไปขายครับ เอาไปใช้ประโยชน์ใช้งานได้ เราจะพยายามลงคลิปนะครับ ให้ทุกคนได้ ดูนะครับ ก็ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ